แบรี่กำลังวิ่งเลียบไปตามแนวทะเลสาบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขารู้ว่าถ้าเขาหยุดชีวิตของเขาจะต้องตกอยู่ในฝันร้ายทันที ยุงหนึ่งพันตัวกำลังจะมากัดเขา แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ยังไงเขาก็จะไม่เป็นไรหรอก ดังนั้นไม่ต้องกลัวไปนะแบรี่ แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้น ยุงบินช้าลง พวกมันบินได้เร็วกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเล็กน้อย แล้วคุณก็วิ่งไปตลอดชีวิตไม่ได้ เพราะงั้นหลังจากวิ่งไปอย่างไร้จุดหมายไปไม่กี่ชั่วโมง แบรี่ก็หยุด เขาเหงื่อออกชุ่ม และปล่อยกลิ่นที่ดึงดูดแมลงออกมา ยุงตัวน้อยตัวหนึ่งบินมาหาเขา ส่งเสียงหึ่งหึ่งข้างหู เกาะลงบนคอที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อและกัด เจ้าแมลงเจาะผ่านผิวหนังด้วยปาก ด้วยตัวช่วยแบบพิเศษที่เรียกว่างวง ยุงจะเริ่มด้วยการดูดเลือดผ่านเข็มนี้ น้ำลายของมันเข้าไปในร่างกายของแบรี่ และทำให้เกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้ ซึ่งมันจะรับรู้ว่าน้ำลายของยุงเป็นศัตรู และส่งสารเคมีพิเศษไปในบริเวณที่ถูกกัด การต่อสู้ระหว่างสสารนี้และผู้บุกรุกทำให้เกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้ ทั้งอาการแดง บวม และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดอย่างอาการคัน แบรี่สามารถนั่งเกาไปได้นานหลายชั่วโมง หรือแม้กระทั่งหลายวัน ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของเขาตอบสนองต่อการกัดอย่างไร ยุงจะดื่มเลือดของแบรี่จนอิ่มและบินจากไป ไม่ใช่เพื่อความบันเทิง แต่เพราะมันต้องการเลือดในการวางไข่ โปรตีนในเลือดเป็นสิ่งที่จำเป็นที่แมลงประเภทนี้ใช้ผลิตไข่ ไข่ของพวกมันจะเติบโตโดยปราศจากสสารนี้ไม่ได้ใช่แล้ว ยุงเกือบทุกตัวที่มากัดก็คือตัวเมีย ยุงตัวผู้ชอบพืชและน้ำหวานจากดอกไม้มากกว่า ยังไงพวกเขาก็เป็นผู้ชายนี่นะ และเมื่อยุงตัวเมียบินจากแบรี่ไป พวกมันก็ไปเกาะลงริมทะเลสาบ ซึ่งเป็นจุดที่ยุงจำนวนมากอยู่รวมกัน ตรงนี้แมลงพวกนี้จะวางไข่ ดื่มน้ำ และอาบแดดพักผ่อน พวกมันมีกันเป็นแสนแสนตัว แล้วทั้งหมดก็กำลังหิวโหย เมื่อพวกยุงตัวเมียนำกลิ่นเหงื่อของแบรี่มาด้วย มันก็ดึงดูดยุงที่เหลือเช่นกัน ในโลกนี้มีแมลงประเภทนี้อยู่ราว สามพันห้าร้อย สายพันธุ์ บางชนิดชอบกลิ่นน้ำตาล น้ำหอม หรือสารระงับกลิ่นกาย และบางพวกก็ชื่นชอบกลิ่นเท้าสกปรก ความน่าดึงดูดยุงของคุณยังขึ้นอยู่กับว่า ในวันนั้นคุณกินอะไรเข้าไปด้วย กินขนมและช็อกโกแลตไปเยอะเลยเหรอ เยี่ยม ทีนี้ยุงก็จะสัมผัสถึงกลิ่นเหงื่อหวานๆจางๆ ที่มาจากตัวคุณได้ หรือคุณกินกระเทียมและหัวหอมเข้าไป ยุงอาจจะไม่อยากยุ่งกับคุณเท่าไหร่นะ และไม่ใช่แค่พวกมัน แต่เกือบทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นกลิ่นเหงื่อของแบรี่เลยเหมาะเจาะกับยุงทุกชนิดบนชายฝั่ง พวกมันบ้าคลั่ง บินออกไป และพุ่งตรงไปที่ชายผู้น่าสงสาร ถ้าคุณเดินไปใกล้แหล่งน้ำในตอนช่วงค่ำ ถ้าคุณมีเหงื่อออก สวมเสื้อสีดำ และมีเลือดกรุ๊ปโอ งั้นคุณก็มีโอกาสจะถูกยุงรุมกัด และแบรี่ก็ตรงตามเงื่อนไขทั้งหมดนั้นเลย ยุงตัวแรกเกาะลงบนเท้าของแบรี่ พวกมันกัดเขาและเริ่มดูดเลือดยุงตัวเล็กๆตัวหนึ่งดูดเลือดขึ้นมาได้ ในขนาดหยดเท่าเมล็ดข้าวแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น มันไม่มีผลอะไรเลย แต่ถ้ายุงหลายสิบตัวมารุมกัดล่ะ ฟังดูไม่ดีเลย แบรี่ตอบโต้ด้วยการปัดยุง แต่เจ้าแมลงพวกนี้ก็มากันไม่หยุด พวกมันจะพลาดอาหารค่ำแสนอร่อยไปไม่ได้ ยุงสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ และเป็นร้อยตัว พวกมันเกาะเต็มขาของแบรี่ ผิวหนังของเขาบวมและกลายเป็นสีแดง แบรี่รู้สึกถึงความแสบระบบภูมิคุ้มกันของเขาทำงานเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเพื่อพยายามลดความเสียหายและขับผู้บุกรุกออกไป และยิ่งระบบการป้องกันของร่างกายแบรี่ทำงานเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกแย่เท่านั้นยุงมาเกาะมือของเขาและเสื้อยืดที่เปียกแนบตัวและใช่ปากของมันเจาะทะลุชั้นผ้าบางๆนั้นได้แบรี่พยายามวิ่งหนีไปแล้วก็สะดุดก้อนหินและล้มลง แมลงบางตัวกินอาหารของมันเสร็จแล้วและบินจากไปเพื่อไปบอกเพื่อนของพวกมันว่ามีอาหารฟรีอยู่ตรงนี้ยุงจากทั่วทะเลสาบตรงมาลิ้มรสแบรี่ยุงสองร้อยตัวดื่มเลือดของเขาและเพิ่มเป็นสาม ห้า เจ็ดและเก้าร้อยและตอนนี้เขาก็โดนยุงกัดไป หนึ่งพัน ตัวแล้วที่พวกมันดูดออกไปรวมกันได้เลือดแก้วเล็กๆแก้วหนึ่งเลยแต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือพวกมันยังกัดเขาต่อไปตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดยั้งพวกมันได้แล้วแม้พวกมันจะตั้งใจกัดเขาแค่ หนึ่งพัน ครั้งก็ตามโอกาสเดียวที่จะหนีรอดไปได้ก็คือลงน้ำแบรี่ไม่สนใจความคันลุกขึ้นแล้ววิ่งตรงไปริมทะเลสาบระหว่างนั้นยุงก็กัดเขาไปหนึ่งแสนตัวแล้วเสียใจด้วยนะแบรี่แต่เราต้องให้ความบันเทิงแก่ผู้ชมนะแต่ไม่เป็นไรนะเพราะคุณจะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะ เขาเข้าไปใกล้แหล่งน้ำมากขึ้นเรื่อยๆแล้วยุงก็บินอยู่เต็มหน้าเขาทำให้เขามองไม่เห็นถนนแต่แบรี่ยังคงวิ่งต่อไปปัดป่ายมือไปมาเอาเป็นว่าคุณน่าจะเข้าใจเวลาที่คุณหลับอยู่แล้วมียุงบินผ่านหน้าต่างเข้ามาใช่ไหมถึงจะแค่ตัวเดียวแต่เสียงวีวีสูงๆของมันน่ารำคาญสุดๆไปเลยและตอนนี้ให้นึกภาพว่ายุงเป็นล้านตัวทำเสียงนั้นสิมันเหมือนเวลาแซกโซโฟนเล่นเสียงสูงๆเลยขอโทษนะถ้าพวกคุณคนไหนเป็นนักเล่นแซกเอาล่ะแบรี่ชะลอความเร็วลงเขาเหนื่อยล้าแล้วและหัวใจของเขาก็เต้นเร็วเกินไปเขาไม่รู้สึกว่าโดนกัดอยู่หรือกระทั่งคันแล้วร่างกายของเขาอ่อนแรงลงแต่เขายังคงเคลื่อนต่อไปที่ทะเลสาบข้างหน้ายุงดูดเลือดเขาไปเท่ากับน้ำอัดลมสามกระป๋องแล้วและมันก็ร้ายแรงมากด้วยแบรี่เริ่มมีไข้และสติสัมปชัญญะล่องลอยระบบภูมิคุ้มกันของเขาเอาไม่อยู่แล้ว แบรี่วิ่งต่อไปไม่ไหวแล้วเขาพยายามเดินต่อไปการก้าวแต่ละก้าวช่างยากเย็นขึ้นทุกทีริมฝั่งอยู่ห่างออกไปแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้นแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นเพราะเขาไม่เหลือพลังงานในการเคลื่อนไหวอีกแล้วเขาจึงนั่งลงบนหญ้าและยอมรับสถานการณ์แต่โดยดีเขาเสียเลือดไปเท่าขวดน้ำอัดลมขนาดใหญ่และมันก็มากมายทีเดียวเรื่องราวครั้งนี้อาจเป็นการจู่โจมมนุษย์ของยุงในระดับที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยแล้วจากนั้นในช่วงเวลาสุดท้ายนั่นเองผู้ช่วยชีวิตก็ปรากฏตัวขึ้นกบตัวหนึ่งส่งเสียงร้องอยู่ใกล้ๆแล้วก็มีอีกตัวกบเป็นฝูงกระโดดเข้ามาใกล้ริมฝั่งพวกมันแลบลิ้นออกมาเหมือนหอกและจับยุงไว้เหตุการณ์นี้ช่วยแบรี่มีความหวังขึ้นเขาใช้ความพยายามเฮือกสุดท้ายไปถึงทะเลสาบกระโดดลงไปและเยี่ยมโล่งสักทีน้ำเย็นๆห่อหุ้มร่างกายทั้งหมดของเขาเอาไว้และช่วยบรรเทาอาการคันและระคายเคืองที่ถูกกัดเขารออยู่ในน้ำขณะที่กบกินยุงเข้าไปส่วนที่เหลือก็บินหนีจากนั้นแบรี่ค่อยคลานขึ้นมาจากทะเลสาบ เขาเห็นกบจับยุงและตระหนักว่าเจ้าแมลงน่ารำคาญพวกนั้นจำเป็นต่อโลกของเรากบมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเจ้าสัตว์ประหลาดตัวน้อยนี้และนอกจากกบก็ยังมีสัตว์อีกหลายอย่างที่กินยุงเป็นอาหารทั้งกิ้งก่าแมงมุมค้างคาวนกเต่ามีอีกมากมายเต็มไปหมดเลยยุงเป็นแหล่งอาหารที่ไม่มีวันหมดสำหรับพวกมันยุงคู่หนึ่งวางไข่ได้ถึงสองร้อยฟองพวกมันโตเร็วและอายุไขก็สั้นมากแต่ถ้าแมลงชนิดนี้หายไปหมดหายนะทางระบบนิเวศก็จะมาเยือนสัตว์ทุกสายพันธุ์อาจสูญหายไปจากโลกใบนี้กบที่ช่วยชีวิตแบรี่ไว้ก็จะไม่มีอีกต่อไปถ้าไม่มีกบจำนวนประชากรของแมลงชนิดอื่นอย่างแมลงวันก็จะเริ่มขยายตัวขึ้นพวกมันจะเพิ่มจำนวนอย่างไม่อาจควบคุมได้แล้วจากนั้นปัญหาอื่นๆก็จะตามมาเหมือนโดมิโนล้มต่อกันดังนั้นแบรี่อย่าโกรธยุงไปเลยนะมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคุณไปจัดการอาการคันของคุณดีกว่า ทั้งตัวของเขาแดงและเต็มไปด้วยตุ่มเล็กๆเขาเริ่มเกาและก็ไม่ช่วยอะไรนักเว้นแต่ทำให้แย่กว่าเดิมตราบใดที่น้ำลายของยุงยังอยู่ในร่างกายของเขาและระบบภูมิคุ้มกันยังต่อสู้กับมันแบรี่ก็จะคันต่อไปโชคดีที่มีน้ำมันและขี้ผึ้งมากมายที่ช่วยบรรเทาอาการได้แต่ทางที่ดีที่สุดในการขจัดปัญหาก็คืออย่าไปสนใจมันแบรี่แค่ต้องเบี่ยงความสนใจไปทำอย่างอื่นจากนั้นความอยากเกาก็จะหายไปแบรี่รอดชีวิตจากการถูกยุงจำนวนมหาศาลกัดได้โดยไม่มีอันตรายใดๆตามมาแต่บางคนก็ประสบปัญหานี้ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมีอาการแพ้หรือไม่บางคนแค่มีตุ่มเล็กๆแต่บางคนก็เกิดอาการอักเสบรุนแรงได้สำหรับแบรี่เขาไม่บวมเหรอหมายถึงเขาไม่บวมใช่ไหมโอเคผมจะพอแค่นี้นะทางที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองก็คือใช้สเปรย์กันแมลงตอนนี้แบรี่ฉีดสเปรย์ใส่ตัวเองด้วยสารนี้ทุกครั้งก่อนวิ่งแล้วรู้สึกปลอดภัยแล้วแต่มาดูสถานการณ์อื่นๆกันดีกว่าจะเป็นอย่างไรนะถ้าเขาถูกสุนัขขนาดใหญ่จู่โจมเฮ้แค่ล้อเล่นเท่านั้นนะใจเย็นๆนะแบรี่
ไม่มีอะไรดีไปกว่าขนมปังปิ้งทาเนยสำหรับมื้อเช้า ถ้าเราไม่นับ hot fudge sundae นะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอาเนยเย็นๆมาปาดขนมปังปิ้งยากเหลือเกิน เรามีไอเดียมาบอก ให้ใช้ที่ขูดชีสแทน คิดก่อนว่าจะใช้เท่าไหร่แล้วก็ค่อยขูดออกมา กระบวนการนี้จะทำให้เนยนุ่มลง ทำให้ปาดได้ง่ายขึ้น และคุณก็ไม่ต้องเอาเนยปริมาณมากมาละลายด้วย แต่ฉันก็ยังอยากกิน hot fudge อยู่ดีอะ พาสต้าแห้งมีหลายรูปแบบและหลายขนาด เพราะว่ามีเหตุผลอยู่ นั่นเป็นเพราะว่าพาสต้าแต่ละชนิดจะเข้ากันได้ดีที่สุดกับซอสเฉพาะตัว อย่างเช่นพาสต้าเปลือกหอยจะเข้ากันได้ดีที่สุดกับซอสที่มีเนื้อหนาแล้วก็ข้น ทำไมล่ะ เพราะว่าซอสจะได้แทรกเข้าไปในเปลือกหอย ทำให้เสิร์ฟและกินได้ง่ายขึ้น และด้านนอกที่เป็นรอยกรีดก็ช่วยให้เปลือกหอยดูดซับซอสเข้าไปได้เต็มที่ คุณเคยอบคุกกี้แล้วทำมันไหม้ไหม โอ้ย คุณสามารถช่วยชีวิตมันได้ด้วยที่ขูดชีสเช่นกัน แค่ขูดเอาส่วนดำๆออกหลังจากค่อยๆบรรจงแกะคุกกี้ออกมาจากถาด แต่ระวังดีๆนะ ต้องรอให้คุกกี้เย็นซะก่อน และถ้าคุณทำรูปทรงมาเสียหายนิดหน่อยแล้วก็คุณสามารถเอาไปจุ่มในช็อกโกแลตที่ละลายแล้วได้ หลังจากช็อกโกแลตเย็นแล้วคุณก็จะได้คุกกี้รูปทรงที่สมบูรณ์ไร้ที่ติ แต่ว่าหลังจากมันเข้าปากคุณลงไปถึงไหนต่อไหนแล้วเนี่ย รูปร่างคุกกี้ยังสำคัญอยู่ด้วยเหรอ แค่สงสัยอะ ถ้าคุณชอบใส่ส่วนประกอบหลายๆอย่างลงในแซนด์วิชของคุณ แต่ไม่ชอบเลยเวลาขนมปังมันยวบยาบนุ่มนิ่ม มีวิธีที่จะลดความเปียกชื้นอยู่ ให้หยิบมะเขือเทศหั่นหรือแตงกวาหั่น แล้วเอามาวางไว้ระหว่างกระดาษทิชชู่ที่ใช้ในครัวซับไว้สองแผ่น ทิ้งไว้ห้านาที หลังจากนั้นก็เอามาใช้ได้ แล้วก็ดูให้แน่ใจด้วยว่าเนย ชีส หรือซอส เช่นมายองเนส หรือซอสมะเขือเทศนั้น ปาดลงไปบนขนมปังก่อนเพื่อน ซึ่งมันจะช่วยเคลือบขนมปังไว้ แล้วก็ทำให้ความชื้นไม่ลงไป บางคนคิดว่าเส้นสีขาวๆที่เจอใกล้ๆไข่แดงนั้นต้องเอาออก ก่อนจะเอาไข่ไปปรุง ฉันมาที่นี่เพื่อจะบอกคุณว่า เส้นพวกนั้นเรียกว่าคาเลซ่า และคุณไม่ต้องเอามันออกหรอก มันมีไว้ช่วยยึดไข่แดงให้อยู่กับที่ตรงกลางไข่ คาเลซ่าจะไม่กระทบเนื้ออาหารหรือรสชาติของอาหารเลย ดังนั้นจะเอาออกหรือไม่ก็แล้วแต่คุณเลย เคยสังเกตไหมว่ากล่องน้ำผลไม้มีด้านพับอยู่สองด้าน แต่อยู่กันคนละด้าน ที่จริงแล้วมันเป็นที่จับให้เรานะ ผู้ผลิตออกแบบกล่องมาแบบนี้เพื่อให้เราจับมันง่ายขึ้น คุณจะได้ไม่ต้องไปบีบกล่องแล้วก็ทำน้ำผลไม้หก คุณไม่จำเป็นต้องเป็นมือโปรในการทำขนม เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าคุณสามารถใช้ได้ทั้งน้ำตาลสีขาวและน้ำตาลแดงในสูตรอาหาร แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าน้ำตาลสองประเภทนี้มันแตกต่างกันยังไง กลายเป็นว่าสิ่งเดียวที่ทำให้มันต่างกันก็คือในระหว่างการผลิต โดยจะมีการใส่กากน้ำตาลแค่เล็กน้อยลงไปในน้ำตาลแดง กากน้ำตาลนั้นจะคล้ายๆน้ำเชื่อม เวลาคุณเอาอ้อยไปผ่านกระบวนการ ปกติแล้วมันจะถูกเอาออกไประหว่างกระบวนการทำให้มันขาว น้ำตาลสีขาวๆก็ทำแบบนี้ แต่ว่าถ้ายังเหลือกากน้ำตาลอยู่ในผลิตภัณฑ์สุดท้าย เราก็จะได้น้ำตาลแดงมา ซึ่งมีรสชาติเฉพาะและสีเข้มกว่า เป็นของดีออกนะ มีหลายอย่างเลยที่คุณใส่เครื่องล้างจานได้ นอกเหนือจากจาน ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถทำความสะอาดอย่างอื่นได้ด้วย เช่นถุงมือซิลิโคนที่ใช้กับเตาอบ หรือว่ามือจับของเครื่องใช้ในครัวอย่างอื่น เช่นเตาอบหรือเตาแก๊ส ฟองน้ำในครัวบางชนิด และผ้าขนหนูในครัวที่เอามาใช้ซ้ำได้นั้น ก็นำมาล้างในเครื่องล้างจานได้อย่างปลอดภัยด้วย พูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในครัวแล้ว มีหลายอย่างเลยที่คุณเอาน้ำยาล้างจานมาใช้กับมันได้ เช่น ขัดเครื่องเรือนหน้าบ้าน แค่เติมน้ำยาลงไปในน้ำอุ่นนิดนึง แล้วก็เอาผ้าจุ่มลงไป นำมาขัดเครื่องเรือนที่อยู่นอกบ้าน แล้วสุดท้ายก็เอาสายยางฉีดน้ำไล่ คุณสามารถใช้น้ำยาล้างจานกำจัดคราบมันบนเสื้อผ้าได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นซอสพาสต้าหรือน้ำสลัด แหม บางทีมันก็หกกันบ้าง ดังนั้นให้ใส่น้ำยาล้างจานบีบลงบนคราบนิดหน่อย แล้วก็ล้างน้ำออก ใช้น้ำยาที่ไม่มีสีสำหรับเสื้อผ้าสีอ่อน แต่สำหรับคราบที่ฝังแน่นเอาออกยาก ให้จุ่มน้ำยาเล็กน้อยแช่ไว้ก่อน แล้วค่อยเอาผ้าโยนเข้าเครื่องซักผ้าตามปกติ คราวหน้าก็เอาผ้าคลุมกันเปื้อนเด็กมาใส่ก่อนกินล่ะ ถ้าไม่มีวิธีไหนเลยที่จะช่วยให้คุณจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าได้ แล้วคุณยังต้องเห็นเสื้อผ้ากองเบ้อเริ่มกวนใจอยู่แล้วก็ เรามีวิธีง่ายๆที่อาจจะได้ผลมาบอก มันเรียกว่ากฎเอาเข้าหนึ่งเอาออกหนึ่ง แปลว่าไม่ว่าจะซื้อเสื้อตัวใหม่มาเท่าไหร่ จะต้องเอาเสื้อผ้าเก่าที่มีอยู่แล้วออกเท่านั้น แปลว่าคุณจะได้จัดระเบียบพื้นที่อยู่ตลอด และเพื่อให้หาของในตู้ได้ง่ายๆ โชคดีแล้วกันนะ ให้เอาเสื้อตัวที่ใช้บ่อยๆไปอยู่ในระดับสายตาวิธีนี้จะทำให้หาง่ายขึ้นและก็ดึงออกมาง่ายขึ้นเวลาเรารีบๆส่วนเสื้อผ้าที่ใส่น้อยกว่าเช่นชุดที่ใส่ไปงานตอนเย็นเป็นต้นสามารถเอาไปไว้ด้านบนหรือต่ำกว่าระดับสายตาได้ คุณสามารถเอากระป๋องใส่เครื่องเทศที่เป็นเหล็กที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ได้เอาแม่เหล็กแรงๆมาติดกาวด้านในกระป๋องแล้วมันจะกลายเป็นชั้นแม่เหล็กได้เอาไว้เก็บของที่ใช้ประจำวันเช่นตะหลิวทัพพีที่ตักไอศครีมหรือว่าช้อนส้อมก็ได้ คุณเอามันไปไว้บนพื้นผิวที่เป็นเหล็กได้หมดเช่นประตูตู้เย็นมันจะเข้ากับแม่เหล็กในครัวคุณได้เป็นอย่างดี สิ่งนี้ซ่อนอยู่ในห้องซักล้างของคุณและเป็นเครื่องมือที่เยี่ยมมากในการเก็บขนสัตว์เลี้ยงบางทีอาจจะใช้ดีกว่าลูกกลิ้งซะอีกให้เอาแผ่นที่ซับให้ผ้าแห้งมาแล้วบีบน้ำยา elbow grease ลงไปมันจะกำจัดขนแมวและขนสุนัขได้อย่างรวดเร็วมันใช้ได้กับทุกพื้นผิวแต่ได้ผลดีมากสำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่มีฟองน้ำบุถ้าคุณไม่ชอบเวลาที่ประตูส่งเสียงเอียดอาร์ตเวลาคุณเปิดเข้าห้องให้เอาสบู่มาก้อนหนึ่งแล้วเอาไปถูที่บานพับเลยแต่ว่ามันจะช่วยได้แค่สักพักหนึ่งนะซึ่งก็จะช่วยได้จนกว่าคุณจะไปร้านขายอุปกรณ์แล้วก็ซื้อน้ำมันหล่อลื่นมา คุณเคยสังเกตไหมว่าในลิฟต์บางตัวจะมีดาวอยู่ติดกับเบอร์ชั้นไม่ไม่ได้บอกหรอกว่าออฟฟิศฉันอยู่ชั้นไหน <laughs> มันมีไว้บอกทางออกที่ใกล้ที่สุดว่าอยู่ตรงไหนและไม่จำเป็นด้วยว่าจะอยู่ชั้นแรกเสมอไปส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นที่อยู่ใกล้ถนนที่สุด คุณเคยสังเกตไหมว่าป้ายบอกให้หยุดนั้นเป็นสีแดงเมื่อสมัยก่อนนั้นไม่ได้มีสีเฉพาะอะไรเลยก่อนยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พวกเขายังไม่ได้ทำให้มันเป็นรูปทรงมาตรฐานเลยด้วยซ้ำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ถึงได้มีคนคิดเป็นทรงแปดเหลี่ยมขึ้นมาแต่ตอนแรกเลยมันเป็นสีเหลืองนั่นก็เพราะว่าสีแดงเนี่ยมันจางง่ายมากเวลาโดนแดดเผานานๆดังนั้นสีเหลืองก็เลยกลายเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ใช้เวลาอีก สามสิบ ปีให้หลังกว่าจะมีสีทาเคลือบป้องกันสีจางประดิษฐ์ขึ้นมาเราก็เลยเปลี่ยนสีป้ายบอกหยุดให้เป็นสีแดงแต่จะว่าไปมันก็เป็นสีที่ดีที่สุดเลยนะถ้าอยากให้คนสังเกตเห็นมันง่ายๆคุณรู้ไหมว่ามีกุหลาบอยู่พันหนึ่งที่โตสูงกว่าคนอีกตามสถิติจาก Guinness Book พุ่มกุหลาบที่สูงที่สุดที่เคยพบนั้นอยู่ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียมันสูงถึง แปดจุดหก เมตรเลยล่ะใช่มันสูงได้ถึงขนาดนั้นเลย เช่นเดียวกับมนุษย์ที่มีลายนิ้วมือที่ไม่ซ้ำกันเลยเสือสองตัวก็จะมีลายที่ไม่เหมือนกันเด็ดขาดคนที่ดูแลหรือทำงานกับเสือจะแยกมันแต่ละตัวออกจากกันได้ง่ายขึ้นพนันได้เลยว่าคุณไม่รู้ว่าทำเนียบขาวมีร้านดอกไม้ของตัวเองซ่อนอยู่ที่ชั้นใต้ดินของตึก มันเอาไว้จัดดอกไม้สำหรับอีเวนท์ทุกแบบที่จัดขึ้นในอาคารแห่งนี้อาจจะฟังแล้วไม่น่าแปลกใจเลยที่พิซซ่าเป็นอาหารที่คนอเมริกันชื่นชอบเป็นอย่างมากแม้ต้นกำเนิดของมันคือประเทศอิตาลีก็ตาม คนอเมริกันชอบกินมันมากถึงขนาดคิดแล้วว่าทุกๆวินาทีในทุกรัฐจะมีการซื้อพิซซ่าถึงสามร้อยห้าสิบชิ้นโหแล้วทำไมฉันได้น้อยจังอะ และเพื่อบริหารจัดการความต้องการอย่างสูงของอาหารจานนี้ ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของร้านอาหารทุกร้านในอเมริกา ก็เป็นร้านพิซซ่าไปซะ มีวิธีในการทำน้ำมะนาวโดยไม่ให้เม็ดตกลงไปในเครื่องดื่มของคุณ ให้ตัดมะนาวเป็นสองซีก แล้วเอาคีมคีบในครัวมาบีบ ด้านแหลมของมะนาวให้มันหันลง แล้วน้ำก็จะไหลออกมา แต่ว่าเม็ดจะยังอยู่ในลูกมะนาวอยู่ อู้ น้ำมะนาวเข้ากันดีกับพิซซ่าเลยนะ
ในแคลิฟอร์เนียมีหลอดไฟที่ให้แสงสว่างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เดิมทีมันเป็นโคมไฟขนาด สามสิบ วัตต์ หลอดนี้ให้แสงสว่างอบอุ่นสบายตา คล้ายกับไฟกลางคืนขนาด สี่ วัตต์ มันถูกสร้างขึ้นโดยนักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศสอดอล์ฟ เชเล่ ซึ่งเป็นผู้ผลิตหลอดไฟธรรมดาที่ใช้เส้นใยคาร์บอนเป่าด้วยมือ ในช่วงปลายทศวรรษที่ สิบแปด เส้นทางของหลอดไฟนี้มีความน่าสนใจ เมื่อเจ้าของบริษัทบริจาคหลอดไฟให้กับแผนกดับเพลิงในพื้นที่ ตั้งแต่นั้นมา มันก็แทบไม่เคยถูกปิดเลย ทำให้มันเป็นหลอดไฟที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลก ตอนนี้เรามาดูอายุการใช้งานของหลอดไฟสมัยใหม่กัน อายุการใช้งานขึ้นอยู่กับแบรนด์ เทคโนโลยี และประเภท ทุกวันนี้หลอดไฟรุ่นใหม่ใช้งานได้นานกว่า สองหมื่น ชั่วโมง เราก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีและพัฒนาขึ้นมาก แต่หลอดไฟจากสองศตวรรษก่อนมีความทนทานมากกว่าหลอดไฟสมัยนี้ มันค่อนข้างแปลก และถ้าคุณสังเกต เรื่องอายุการใช้งานไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่หลอดไฟเท่านั้น เหมือนทุกอย่างที่เราซื้อใช้สมัยนี้มักจะพังเร็วกว่าเมื่อก่อนมาก นั่นเป็นเพราะแนวคิดที่เรียกว่าการตั้งใจทำให้สินค้าตกรุ่น เมื่อบริษัทต่างๆออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เสื่อมสภาพเร็ว หรือใช้ไม่ได้ในระยะเวลาสั้น แนวคิดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งนี้ก็คือ การทำให้คุณซื้อของใหม่หรืออัปเกรดเร็วๆ บางประเทศมีการแบนแนวคิดนี้จริงๆ เพราะว่ามันไม่ดีอะนะ มันเริ่มมาจากอุตสาหกรรมรถยนต์ในสหรัฐอเมริกา ย้อนกลับไปช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ผู้ชายที่ชื่ออัลเฟรด พี สโลน จูเนียร์ ซึ่งทำงานให้กับ General Motors แนะนำให้ออกรุ่นใหม่ทุกปีเพื่อให้ยอดขายไปได้เรื่อยๆ การตกรุ่นตามแผนจะได้ผลที่ดีที่สุด เมื่อบริษัทมีการผูกขาดไม่เยอะหรือมีคู่แข่งน้อยมาก ก่อนที่พวกเขาจะใช้กลยุทธ์นี้ พวกเขาต้องแน่ใจว่าคุณจะกลับมาหาพวกเขาเพื่อสินค้าใหม่ เพราะคุณมีความภักดีต่อแบรนด์ของพวกเขา พวกเขารู้ว่าผลิตภัณฑ์ออกแบบมาให้ใช้งานได้นานแค่ไหน แต่คุณไม่รู้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ผลิตภัณฑ์มีแนวโน้มที่จะใช้งานได้นานกว่า เมื่อมีการแข่งขันในตลาดมากขึ้น ตัวอย่างเช่น รถยนต์ญี่ปุ่นที่มีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเข้าสู่ตลาดอเมริกา ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ผู้ผลิตรถยนต์ในอเมริกาต้องปรับแผนกลยุทธ์ และผลิตรถยนต์ที่มีความทนทานมากขึ้นเพื่อให้ทันเกม แล้วการตั้งใจทำให้สินค้าตกรุ่นแบบนี้มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง จากมุมมองของผู้ผลิต มันเยี่ยมมาก มันช่วยพวกเขาสร้างกำไรและช่วยให้เศรษฐกิจเดินต่อไปได้ เนื่องจากลูกค้ายังคงซื้อของใหม่อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ ยังผลักดันบริษัทต่างๆให้ลงทุนในการวิจัยและพัฒนา ซึ่งสามารถนำไปสู่นวัตกรรมดีๆได้ แต่ถ้าพูดถึงข้อเสียมันก็มีอยู่เยอะเลยทีเดียว มันมีข้อเสียอยู่เยอะมาก แล้วเรายังใช้ทรัพยากรอันมีค่าจนเกือบหมด แนวคิดนี้มีหลายประเภท การตั้งใจทำให้สินค้าตกรุ่นอย่างเป็นระบบ เกิดขึ้นเมื่อคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆของคุณไม่สามารถจัดการกับการอัปเดตล่าสุด หรือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมใหม่ได้ เนื่องจากเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นในแง่ของการรับรู้ มุมมองที่มีต่อสินค้าตัวนั้นจะเปลี่ยนไป ตัวอย่างเช่น สมาร์ทโฟนหรือแฟชั่นดีไซเนอร์จะเปลี่ยนสไตล์ของผลิตภัณฑ์ เพื่อทำให้รุ่นเก่าดูไม่ค่อยสวยแล้ว และถ้ามันมีการหมดอายุ ก็ใช่แล้ว นี่คือมาตรฐานขั้นสูงสุดเลย ผลิตภัณฑ์บางอย่างหยุดทำงานหรือถูกปิดหลังจากวันที่กำหนด บังคับให้คุณต้องซื้อใหม่ และยังมีการตกรุ่นในแง่ของกฎหมายด้วย นี่คือเมื่อมีการผ่านกฎหมายที่ทำให้การใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่างผิดกฎหมายไปเลย ผลิตภัณฑ์บางอย่างมีการออกแบบมาว่าไม่อนุญาตให้ซ่อมแซม คุณเคยลองซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เสียไหมล่ะ บางบริษัทจะป้องกันไม่ให้เราซ่อม ด้วยการทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นไม่สามารถเปิดออกมาหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ กลยุทธ์ในการผลิตอีกแบบหนึ่งคือ made to break ผลิตภัณฑ์บางอย่างถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ เพื่อให้เสื่อมสภาพเร็วๆ ผู้ผลิตใช้วัสดุที่บอบบางซึ่งเสียหายหรือชำรุดได้ง่าย และบางครั้งคุณไม่สามารถจะอัปเกรดซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ของคุณได้ เพราะมันใช้งานร่วมกันไม่ได้อีกแล้ว แล้วอุปกรณ์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ล่ะ คุณน่าจะมีอุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่ในตัว ที่คุณถอดมันออกมาและเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม หลังจากใช้ไป สองถึงสาม ปี แบตเตอรี่พวกนั้นก็เริ่มเสื่อม และคุณก็ถูกบังคับให้ซื้ออุปกรณ์ใหม่ทั้งหมด แทนที่จะเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่ เสื้อผ้าก็อยู่บนแนวคิดนี้เช่นกัน เสื้อผ้าสมัยก่อนมักจะใส่ได้นานหลายปี แต่ถ้าคุณซื้อเสื้อยืดตัวใหม่เดี๋ยวนี้ แม้ว่าจะเป็นแบรนด์ดังก็ตาม คุณจะเจอปัญหาหลังจากการใส่ไป สองถึงสาม ปี และมันไม่ใช่บังเอิญเป็นแบบนั้น การศึกษาล่าสุดเกี่ยวกับถุงน่องผู้หญิงทำให้เราได้รู้ความลับ แบรนด์เสื้อผ้าตั้งใจผลิตถุงน่องให้มันรันได้ง่ายๆ ทำให้เราทิ้งมันไปหลังจากที่ใส่ได้แค่หกครั้ง ถุงน่องของคุณยายทนทานต่อการใช้งานมากกว่าของรุ่นเรามาก ถุงน่อง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคู่ถูกขายในฝรั่งเศสในระยะเวลาแค่ปีเดียว ในการศึกษานี้เกือบ สองในสาม ของผู้เข้าร่วมยอมรับจริงๆว่า ถุงน่องของพวกเขาใช้งานประมาณ หก ครั้งเท่านั้น ผมหมายความว่าพวกเขาไม่ได้เบื่อพวกมัน แต่ไม่สามารถใส่ได้เพราะมันถูกผลิตมาอย่างบอบบาง โดยเฉลี่ยแล้ว ผู้หญิงมักจะซื้อถุงน่องประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด คู่ต่อฤดู เพื่อให้ทันกับการเสื่อมสภาพของมัน การศึกษาชี้ให้เห็นสาเหตุหลักสองประการ ได้แก่ผ้าคุณภาพต่ำและการใช้สารแต่งเติมที่ทำให้ถุงน่องมีความทนทานน้อยลง เห็นได้ชัดเลยว่าผู้ผลิตถุงน่องผลิตมันขึ้นมาอย่างไม่ประณีตเพื่อลดต้นทุน โดยละเลยรูปทรงตามธรรมชาติของขามนุษย์ และพวกเขาขาดความใส่ใจในรายละเอียดการตกแต่งที่ต้องทำด้วยมือ ในเรื่องของเสื้อผ้า โดยทั่วไปแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา และมันได้รับอิทธิพลจากปัจจัยต่างๆ มากมาย เรากำลังพูดถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงวิธีการเลือกซื้อ และการเปลี่ยนแปลงวิธีการผลิตเสื้อผ้า ในสมัยก่อน เสื้อผ้ามักทำจากวัสดุธรรมชาติ เช่นผ้าฝ้าย ขนสัตว์ และผ้าไหม พวกเขาตั้งใจผลิตเสื้อผ้าที่สามารถใช้ไปได้นานๆ แต่ตอนนี้สิ่งต่างๆ ได้เปลี่ยนไปแล้ว ปัจจัยสำคัญอยู่ที่วัสดุสังเคราะห์ เช่น โพลีเอสเตอร์และไนลอน แน่นอนว่าพวกมันถูกกว่า แต่พวกมันอาจจะไม่ทนทานหรือใส่ไม่ค่อยสบาย อ่า และอย่าลืมกระแสของแฟชั่นด้วย มันคือการผลิตเสื้อผ้าที่มีราคาถูกมากในปริมาณเยอะๆ และคุณก็ใส่มันแค่ไม่กี่ครั้งตอนที่มันกำลังฮิตเท่านั้น คุณภาพไม่ใช่เรื่องสำคัญในประเด็นนี้ ความรวดเร็วและต้นทุนที่ต่ำคือตัวกำหนดทุกอย่าง เฮ้ย อย่าเพิ่งหมดหวัง เรื่องดีๆก็ยังมีอยู่ ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกำลังก้าวเข้าสู่กระแสแฟชั่นที่ยั่งยืนและมีจริยธรรม พวกเขาต้องการเสื้อผ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และผลิตขึ้นภายใต้สภาพการทำงานที่เป็นธรรม คุณรู้ไหม กระแสนี้ทำให้คุณภาพและความทนทานกลับมามีความสำคัญอีกครั้ง แบรนด์ต่างๆกำลังก้าวเข้ามาอีกขั้น และผลิตเสื้อผ้าที่ออกแบบมาเพื่อความทนทานในการใช้งาน ใช่แล้ว โลกของเสื้อผ้าได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยแฟชั่นที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่วัสดุที่มีราคาถูกลง และมีความทนทานน้อยลง แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่ผลักดันให้เกิดแฟชั่นที่ยั่งยืน มีจริยธรรม และมีคุณภาพสูง เหมือนแฟชั่นเล่นชักเกยอร์แต่สุดท้ายใครจะชนะ รอดูกัน กลับมาที่ความน่าเชื่อถือของรถยนต์ในปัจจุบัน ดูเหมือนว่ารถใหม่ๆจะเจอปัญหามากขึ้น และไม่ใช่ปัญหาแค่เรื่องเครื่องยนต์และระบบเกียร์ที่บางยี่ห้อเคยเจอเท่านั้น ไม่เลย ตอนนี้ระบบควบคุมสภาพอากาศ ระบบไฟฟ้า และความบันเทิงในรถยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรถ และแม้แต่กระจกไฟฟ้าจะเริ่มมีปัญหาในช่วง สองถึงสาม ปีแรก ปัญหาทางเทคนิคนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับรถยนต์เท่านั้น Apple ยอมรับว่าจงใจทำให้ iPhone ช้าลง จากนั้นก็เป็นตู้เย็น พวกมันมีปัญหาเรื่องคอมเพรสเซอร์ซึ่งมีอายุการใช้งานแค่หนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่จากเดิม ประตูตู้เย็นเดี๋ยวนี้ก็มีปัญหามาก แทนที่จะขันน็อตให้แน่นหนา แต่เดี๋ยวนี้ใช้กาวติดแทน การเปิดตู้เย็นหาของกินตอนกลางคืนก็อาจจะสร้างปัญหาได้ เมื่อเวลาผ่านไป ประตูจะไม่ค่อยดูดและปิดได้ไม่สนิท โดยรวมแล้วแนวคิดนี้ก็มีข้อดีอยู่ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่มีอายุการใช้งานน้อยลงเพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เช่นถุงสาหร่ายแทนถุงพลาสติก อยากดื่มชาหน่อยไหม เรามีถุงชาที่ละลายได้ด้วย ภาชนะใส่น้ำและช้อนที่กินได้ถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เจ๋งมาก มีหลายบริษัทที่ผลิตน้ำยาหรือแชมพูแบบพกพาและยาสีฟันแบบเมล็ด